สวัสดีครับวัยรุ่นยูเครน วันนี้มารีวิวเครื่องทำขาย ซึ่งเป็นไม่ใช่เครื่องทำขายลูกค้าซื้อแล้วครับเป็นเครื่องสั่งลงเกมตามสั่ง ขนาดห้าร้อยกิกลูกค้าที่สั่งไปเป็นเครื่องสลิม สองจอยพร้อมเล่น เกมที่เขาสั่งก็ได้ครบทุกเกม เป็นเครื่อง ขายนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าท่านอื่น สนใจอยากได้เกมตามสั่งก็ลองดูครับ สั่งได้เป๊ะมากเลยเนื้อที่แค่ยี่สิบกิก มาดูเกมที่ลูกค้าสั่งนะ เครื่องนี้ลงได้ ยี่สิบห้าเกมเองมั้งฮะเพราะว่าไฟล์เกมที่ลูกค้าเลือกค่อนข้างจะใหญ่ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ อันติเมทด้วย God of War ที่มีของ พี สาม ทุกภาค อ่าลืมลงฟรีช็อปให้ลูกค้า ครับ เครื่องที่ทำขายหรือลูกค้าที่ซื้อแฟลชไดรฟ์ไปลงเกมเอง เปิดเครื่องทุกครั้ง ควรที่จะกดตัวนี้เข้าก่อน เพิ่มเติมลูกค้าเขา สั่ง Uncharted สามด้วย ซึ่ง ไฟล์ที่เป็น พี เค จี ติดตั้งไม่ผ่าน ดังนั้นถ้าจะเล่น ต้องเข้าไปใน Multiman เมื่อเข้ามาติมแมนก็จะเจอ ฟีฟ่าสเต็ปสาม Uncharted สาม ซึ่งมันหาไฟล์ที่เป็น พี เค จี ไม่ได้จริงๆ ไฟล์มันเสีย วิธีเข้ากด X รอมันกลับหน้าจอ เมื่อกด X แล้วมันจะกลับมาหน้าแรก ไปเลื่อนหาแผ่น ซี ดี กดเข้าเกมปกติ รอโหลด Uncharted สามขนาดไฟล์เกมค่อนข้างจะใหญ่ใหญ่มากๆ พอๆกับ หรืออาจจะมากกว่า The Last of Us ด้วยซ้ำ อาอาจจะช้านิดนึง โอเคครับ ออกจากเกมดีกว่าให้ที่เหลือลูกค้าก็ไปเทสเอง สนใจก็สอบถามกันแล้วกันครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย วัยรุ่นยูเครน